การสนทนากับผู้กำกับใช้เวลาเพียงสิบนาที แต่จู่ๆหลี่ย่าหลินก็ดูเหมือนจะมีอายุสิบปี เขาตระหนักดีถึงความตั้งใจของนายกเทศมนตรีที่จะเกษียณอายุก่อนกำหนด แม้ว่าเขาจะไม่ได้โทษตัวเองโดยตรง แต่ในสายตาของสาธารณชนเขายังเป็นคนรับผิด และการปล่อยให้ตัวเองเกษียณก่อนกำหนดเป็นการลงโทษสำหรับตัวคุณเอง เมื่อถึงเวลาฉันจะพูดเกินจริงถึงการบริจาคของฉันในนิวยอร์ก และเผยแพร่ข้อความไปยังผู้คนอย่างละเอียด นั่นคือ แม้ว่าลาวลี่จะทำได้ไม่ดีในครั้งนี้ แต่เพื่อนเก่าคนนี้ถือได้ว่าเป็นอุตสาหกรรมที่ฉลาดและอุทิศตนเพื่อพลเมืองของนิวยอร์กหลายปีที่ผ่านมาถือได้ว่าเป็นงานหนักมาก ตอนนี้ชายชราคนนี้รู้แล้วว่าเขาคิดผิดและได้ริเริ่มที่จะเกษียณอายุก่อนกำหนด ทุกคนเห็นว่าเขาทำงานหนักเพื่อนิวยอร์กมาเกือบหมดแล้ว ชีวิตอย่าไปยุ่งกับเขามากเกินไป โดยทั่วไปคนกินวิธีนี้ เปรียบเหมือนรปภ.ที่ขยันขันแข็งในชุมชนของเขาเองที่ทำงานหนักมาครึ่งชีวิตแล้ว เขาได้พยายามอย่างเต็มที่เพื่อปกป้องความปลอดภัยของชุมชนแห่งนี้มาครึ่งชีวิตแล้ว ผลก็คือเมื่อเขากำลังจะเกษียณเขาบังเอิญให้เข้ากลุ่มโจรใครจะโทษเขามากกว่ากัน เมื่อคิดถึงเรื่องนี้ลี่ยาลินก็ชื่นชมนายกเทศมนตรีในใจของเขา แม้ว่านายกเทศมนตรีคนนี้จะไม่ใช่คนจีน แต่เขาเป็นตำรวจมา ยี่สิบสอง ปีแล้วและวิธีการของเขาก็ทรงพลังมาก คราวนี้เขาใช้ตัวเองเพื่อสร้างโชคลาภ ด้วยความโกรธแค้นในที่สาธารณะมีเพียงการทุ่มตัวเองออกไปเล่นการแสดงอารมณ์และใช้เส้นทางที่น่าสมเพชเท่านั้นที่จะสามารถเอาชนะความเข้มงวดด้วยความนุ่มนวลได้ สำหรับตัวลี่เยลินเองแม้ว่าวิธีนี้จะทำให้เขารู้สึกอับอายขายหน้า แต่ในตอนนี้เขาไม่มีทางเลือกอื่น ดังนั้นเขาจึงหยิบวิทยุสื่อสารขึ้นมาและออกคำสั่งสุดท้ายในฐานะนักสืบ เพื่อให้สมาชิกทุกคนในทีมปฏิบัติการพิเศษอพยพออกจากอาคารสำนักงานใหญ่ของเฟย์กรุ๊ปทันที การถอนตัวของหน่วยปฏิบัติการพิเศษได้ประกาศอย่างเป็นทางการว่าการจับกุมล้มเหลว นักข่าวของสื่อกำลังรอโฆษกตำรวจอธิบายสถานการณ์ลี่ยาลินซึ่งมีอายุมากกว่าสิบปีก้าวเข้ามาหานักข่าวของสื่อทั้งหมด ในเวลานี้นักข่าวจำนวนนับไม่ถ้วนที่มีปืนยาวและปืนสั้นพยายามอย่างเต็มที่เพื่อถามคำถามต่างๆกับลี่ยาลินอย่างดัง ลี่ยาลินเหยียดมือเพื่อส่งสัญญาณให้ทุกคนเงียบ แล้วพูดว่า ฉันขอโทษที่สละเวลาของทุกคนและเฟย์กรุ๊ปการจับกุมของเราในครั้งนี้ล้มเหลวเนื่องจากความผิดพลาดในด้านสติปัญญาและการตัดสินใจ และตอนนี้ทีมปฏิบัติการพิเศษได้ถอนตัวออกไปแล้ว หากออกมากลุ่มเฟยจะสามารถกลับมาดำเนินการตามคำสั่งสำนักงานตามปกติได้ทันที นักข่าวสื่อยังคงต้องการถามคำถาม แต่ลี่ยาลินกล่าวโดยตรงว่า ฉันรู้ว่าทุกคนต้องการถามอะไร คราวนี้ความผิดพลาดส่วนใหญ่เกิดจากฉัน ฉันได้รับผลกระทบด้านลบมากมายต่อร่างกายและจิตใจของฉันเมื่อเร็วๆนี้และฉันแก่แล้วมันไม่เหมาะจริงๆที่จะรับผิดชอบคดีใหญ่เช่นนี้ต่อไป ดังนั้นฉันจึงลาออกจากนายกเทศมนตรีอดัมและสมัครเกษียณอายุก่อนกำหนด เมื่อนักข่าวได้ยินเช่นนี้ก็ตกตะลึง ไม่มีใครคาดคิดว่าผู้ตรวจการชาวจีนผู้นี้ ซึ่งมีชื่อเสียงดีมาตลอดจะประกาศเกษียณอายุก่อนกำหนดในทันใด ในเวลานี้ลี่ยาลินกล่าวด้วยใบหน้าละอาย ฉันเสียใจอย่างสุดซึ้งเกี่ยวกับคดีล่าสุดในนิวยอร์ก มันเป็นความประมาทของฉันในฐานะเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ฉันไม่สามารถทำนายอาชญากรรมล่วงหน้าและหยุดอาชญากรรมได้ ขอโทษด้วย ท้ายที่สุดลี่ยาลินก็โค้งคำนับกล้องอย่างสุดซึ้ง จากนั้นโดยไม่รอให้นักข่าวซักถาม เขาก็หันหลังกลับแอร์และทิ้งที่เกิดเหตุไว้ในรถใต้ผ้าคลุมของเจ้าหน้าที่ตำรวจหลายคน ในไม่ช้าสื่อรายใหญ่รายงานข่าวการประกาศเกษียณอายุก่อนกำหนดของลี่ยาลิน เย่เฉินที่กำลังเฝ้าดูการซ้อมของกูเฉียยี่อย่างเงียบๆก็ได้รับข่าวนี้เช่นกัน เมื่อเห็นข้อความนี้สีหน้าของเขาก็ประหลาดใจเล็กน้อย แต่ไม่นานก็กลับมาเป็นปกติ เย่เชนและลี่ยาลินไม่มีความคับข้องใจและไม่เป็นปฏิปักษ์ และจากก้นบึ้งของหัวใจพวกเขาฉันไม่ต้องการให้เขาเกษียณอายุก่อนกำหนดด้วยวิธีนี้ แต่เรื่องของเฟยเฮาหยางทำให้ทั้งสองตรงกันข้ามจริงๆ ดังนั้นความขัดแย้งจึงไม่สามารถรวมเป็นหนึ่งได้ และต้องมีด้านใดด้านหนึ่งของทั้งสองด้วยผลของความล้มเหลวที่ขมขื่นสำหรับเรื่องนี้เย่เชนไม่ต้องการให้เป็นตัวเองโดยธรรมชาติ ยิ่งไปกว่านั้นลี่ยาลินได้พบเบาะแสของร้านอาหารของเชนเจ้าจองแล้วและตอนนี้การเกษียณอายุก่อนกำหนดก็เป็นสิ่งที่ดีในมุมมองของเย่เชนอย่างน้อยเขาก็จะไม่กดดันเชนเจ้าจองมากเกินไปในอนาคต ระหว่างทางกลับไปที่สถานีตำรวจของลี่ยาลินเพื่อนของเขาแอนชงกิ้วก็โทรมาและถามด้วยความเป็นห่วงผู้เฒ่าหลี่สถานการณ์เป็นอย่างไรบ้างมันเคยปิดกั้นปืนหรือไม่ ใช่ หลี่ย่าหลินยิ้มแย่ๆแล้วพูดว่า กระแสความคิดเห็นสาธารณะที่น่ารังเกียจนี้ โหดร้ายเกินไปและฉันทำได้แค่ผลักชายชราคนนี้ออกไปเพื่อให้เห็นอกเห็นใจเท่านั้น อันชองอชิวถอนหายใจและกล่าวว่า อันที่จริงคุณไม่ควรสอบสวนฆาตกรพวกนั้น ลี่ยาลินพูดอย่างช่วยไม่ได้ เสร็จแล้วมันสายเกินไปที่จะพูดเรื่องนี้ และตัวละครของฉันไม่ยอมให้ฉันเมินพฤติกรรมอาชญากรรมแบบนี้ที่ใช้ความรุนแรงเพื่อปราบปรามความรุนแรง อันชงกิ้วฮัมเพลงและถามเขา แล้วคุณมีแผนอะไรต่อไป ลี่ยาลินกล่าวว่า ตอนนี้ฉันกำลังจะกลับไปที่สถานีตำรวจเพื่อส่งมอบงานของฉัน และฉันจะเกษียณอย่างเป็นทางการในวันพรุ่งนี้ ขณะที่เขาพูดเขาจำบางอย่างได้และพูดว่า ชายชราตอนนี้ดีขึ้นแล้วหรือยัง ฉันไปลอสแองเจลิสเพื่อไปหาชายชราของเขา เขาป่วยหนักและฉันไม่ได้ไปหาเขา มันเป็นเรื่องจริงยากที่จะพูด อันชองอชิวกล่าวว่า คุณไม่จำเป็นต้องไปลอสแองเจลิสอีกต่อไป หญิงชราต้องการไปนิวยอร์กเพื่อชมคอนเสิร์ตของมิสกูและข้อกำหนดก็คือลูกๆของเราต้องอยู่ที่นั่นด้วยชายชราถูกเกลี้ยกล่อมโดยเธอแล้วพรุ่งนี้เราจะไปด้วยกันตอนเที่ยง ลี่ยาลินอุทาน ชายชราคนนี้จำไม่ได้หรือว่าหลายปีที่ผ่านมาทำไมคุณถึงเต็มใจมาที่นิวยอร์ก อันชองอชิวกล่าวว่า ตราบใดที่ชายชราลืมตาขึ้นหญิงชราจะใช้เวลามากกว่าหนึ่งชั่วโมงเพื่อให้ความรู้ด้านวิทยาศาสตร์ที่เป็นที่นิยม เกี่ยวกับสถานการณ์ของเขาและสิ่งที่เขาจำไม่ได้เป็นเวลาเกือบ ยี่สิบ ปี เจี้ยนกล่าวเดียนยี่ฉันไม่สามารถรอที่จะพูดคำรถและล้อเดียวกันกับเขาวันละเจ็ดหรือแปดครั้งเมื่อชายชราได้ยินว่านางสาวกูเป็นหลานสะใภ้ของเขาและช่วยชีวิตเขาจึงตกลงที่จะไปด้วยกัน หลี่ย่าหลินกล่าวว่า แล้วพรุ่งนี้คุณมีแผนอย่างไรมาดูกันว่าคุณจะมีเวลาทานอาหารด้วยกันไหม อันชองอชิวกล่าวว่า โอเคพรุ่งนี้เราจะไปที่อาคารอันบังในแมนฮัตตันตอนเที่ยงวันเพื่อพักอาศัยในอสังหาริมทรัพย์มากมาย นอกจากคฤหาสน์ในลอสแองเจลิสแล้ว ชายชราที่ชื่นชอบคืออาคารอันปัง ทำไมคุณไม่มาพรุ่งนี้เที่ยงไปกินข้าวกันไหม บา ลี่ยาลินถอนหายใจ ตึกอันปังถูกพี่สาวของคุณลงทุนไปแล้วใช่ไหม ใช่ อันชองอชิวกล่าว ทุกสิ่งที่เกี่ยวข้องกับพี่สาวข้า ชายชรามีความรู้สึกลึกซึ้ง เข้าใจแล้ว หลี่ย่าหลินกล่าว อ้อชองอชิวเจ้าของร้านห่านย่างฉันมักจะรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติกับเขา ในขณะที่ฉันยังมีความสัมพันธ์ในสำนัก ฉันวางแผนที่จะตรวจสอบในอีกสองวันข้างหน้าก้นของเขา อันชงกิ้วเงียบไปครู่หนึ่งแล้วถอนหายใจ ลืมมันไปเถอะ แอล เอ โอ ลี่ไม่ว่าเขามีความลับจริงๆหรือไม่ ฉันไม่ได้ตั้งใจจะค้นหามันท้ายที่สุดมิสกูก็ใจดีต่อครอบครัวแอน เข้าใจแล้ว หลี่ย่าหลินพูดอย่างร่าเริง งั้นก็ปล่อยเขาไปเถอะ อันชองอชิวกล่าวขอบคุณเขา คุณกังวลเรื่องลาวลี่พรุ่งนี้เจอกันและพูดคุยอย่างละเอียด ตกลง หลี่ย่าหลินพูด บอกฉันมาพรุ่งนี้ว่าคุณจะมาเมื่อไหร่ ฉันจะไป มันดี สองพี่น้องวางสายและหลี่ย่าหลินถือโทรศัพท์ด้วยท่าทางที่ซับซ้อน เจ้าของร้านห่านย่างลี่ยาลินมักพบว่ามันแปลกมากไม่ต้องพูดถึงว่าเขามีความสัมพันธ์ลับๆกับแอนชงกิ้วหรือไม่เพียงแค่ความสัมพันธ์ของเขากับกูเฉียยี่ทำให้ลี่ยาลินน่าสงสัย เขารู้สึกเสมอว่าฆาตกรที่ลักพาตัวและสังหารเฟเฮาหยางน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับเฟเค็กซินและกูเฉียยี่ ตอนนี้ถนนของเฟเค็กซินกลายเป็นทางตันแล้วหากคุณต้องการไปให้ถึงที่สุดกูเฉียยี่น่าจะเป็นคนเดียว เมื่อคิดถึงเรื่องนี้เขาก็ยังรู้สึกไม่เต็มใจอยู่ในใจ ในเวลานี้คนสนิทคนหนึ่งโทรมาและทันทีที่มีการเชื่อมต่อสายเขาก็ถามความสะดวกสบายอย่างกระวนกระวายว่า เจ้านายทำไมคุณเกษียณเร็ว ลี่ยาลินยิ้มและพูดว่า ฉันเกษียณก่อนกำหนดซึ่งไม่เพียงแต่สามารถให้คำอธิบายแก่สาธารณชนได้เท่านั้น แต่ยังทำให้สำนักก้าวหน้าไปอีกขั้น นี่เป็นทางออกที่ดีที่สุดในขณะนี้ เฮ้ย อีกฝ่ายถอนหายใจยาวแล้วพูดว่า เจ้านี่มันบ้าชะมัด หลี่ย่าลินถามเขาว่า อย่างไรก็ตามคุณมีเบาะแสใหม่เกี่ยวกับเรื่องที่คุณได้รับการร้องขอให้สอบสวนหรือไม่ ครับ อีกฝ่ายรีบตอบ ผมเช็คคิวแล้วถึงแม้ว่าเจ้าของร้านห่านย่างคนนี้จะอยู่ในสหรัฐอเมริกามากว่า ยี่สิบ ปี แต่เขาเป็นผู้อพยพผิดกฎหมายมาโดยตลอด และน่าจะมาจากเกาะฮ่องกงฉันจึงพบฮ่องกงแล้วผู้ให้ข้อมูลที่อยู่อีกฟากหนึ่งของเกาะช่วยในการตรวจสอบว่าเขาสามารถค้นพบตัวตนที่แท้จริงของเขาได้หรือไม่ ตกลง หลี่ย่าหลินฟื้นพลังขึ้นมาทันทีและโพล่งออกมา หอวู่น้อยแม้ว่าฉันจะเกษียณก่อนกำหนดคุณก็ต้องตรวจสอบเรื่องนี้ต่อไป บางทีอาจจะได้กำไรมหาศาล